สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็ม เค Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม GTA SAN Online ตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Luna City นะครับ คือวันนี้เราก็เข้ามาที่จุดเกิดนะครับ จุดเกิดเขาก็จะเกิดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ของที่เราได้รับมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ครับกระเป๋าเขาก็จะแบบเหมือน FiveM เลยนะครับ ดูครับ อ่าของที่เขาจะแจกมาก็คือกาชาห้าลูกนะครับ แล้วก็รถสามสิบโล ก็กล่องอ่าอะไรเนี่ย เอ่อกดใช้แล้วจะมีอ่าพิซซ่าห้าน้ำโค้กห้านะครับ ก็มีบัตรเด็กใหม่อยู่ได้สามวันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดสักหนึ่งลูกนะครับ นี่นะครับ กาชาเขาก็สวยประมาณนี้เลยนะครับ เราลองมาเปิดกัน นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กาชาเซิร์ฟนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเราก็ได้มาแล้วนะครับ โอ้โหรถหกสิบโลไหม ไม่ถึงนะครับอ๋อไม่เป็นไรนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานรถสามสิบโลดูนะครับถ้าจะใช้ก็ต้องกดใช้ครับ นี่นะครับ มันก็จะสุ่มสีให้เรานะเยสสีแดงก็เท่ครับนอนๆตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไป อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่ะ อ่าสถานที่ไหนอ๋อลืมไปครับอ่าจุดเกิดก็จะมีที่อาบน้ำนะครับ อาบน้ำกับนอนนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่จุดพักผ่อนแล้วก็จุดอาบน้ำอยู่ด้านบนนะครับ มีห้องผู้ชายแล้วก็ห้องผู้หญิงนะครับ ห้องอาบน้ำอ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูอ่าตลาดกันเลยนะครับ นี่เราสามารถกด N เพื่อล็อกรถได้เลยนะครับ เพื่อปลดล็อกหรืออะไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตลาดเซิร์ฟเวอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทางเข้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทางเข้าตลาดนะครับ เข้ามาปุ๊บก็จะมีแบบอ่าจุด craft อ่ะฮะจุด craft อาหารนะครับ นี่ก็จะมีอะไรอ่ะอ๋ออ๋อนี่ไงมีพิซซ่านะครับ ใช้กล่องอะไรทุกอย่างสองชิ้นแล้วก็น้ำน้ำโค้กใช่ไหมอ๋อเราก็ต้องหาประมาณนี้นะครับ ก็ระบบ craft ก็ก็สวยดีนะครับ นี่ร้านค้า donate ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับมีอะไรอัปเกรดกระเป๋าสัมภาระก็มีนะครับ แล้วก็มี วี ไอ พี ต่างๆนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่า craft ของทำงานนะครับนี่คืออ่า เราจะลองมา craft อะไรอ่ะเราจะพาไปตกปลาแล้วกันว่าตกปลามัน ไอ้นี่ อ๋อ ครับเราต้อง craft เบ็ดตกปลาต้องใช้อะไรบ้างเอาไปกระเป๋าไม่ติด อ๋อ อ๋อมันต้องใช้พวกไอ้นี่ใช่ไหมโอเค โอเคนะครับเราไป craft เบ็ดตกปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะเบ็ดตกปลาก็จะรูปร่างประมาณนี้แล้วเรากดใช้ก็ เขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือของต่างงานต่างๆผมไปค้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอ่อว่าของอะไรไม่ต้องแปลกใจครับผมไปฟาร์มมานะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวมาดู อ่าที่เบิกรถกันเลยนะครับอ่าที่เบิกรถเขาก็จะเป็นแบบเดี๋ยวพาผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันสวยขนาดไหน นี่เป็นไงครับมันจะมีบอกด้วยว่าเป็นชื่อรถอะไรรถอะไรด้วยนะครับนี่แล้วก็มีมอไซค์นะครับเพราะว่า ผมเข้ามาผมก็ฟาร์มหาตังค์เรื่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปอ่าเดี๋ยวเอาไม่เอารถคันนี้ไปดีกว่าครับ ผมจะไปเอารถอ่าหกสิบโลแล้วกัน อ่า เดี๋ยวจะเอาหกสิบโลไปตกปลาดีกว่าเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าตกปลาเป็นยังไง ครับ ผมมีแค่สามสิบโลก็หกสิบโลครับเฮ้ยเอามอไซค์ไปดีกว่า นะครับเดี๋ยวเราขั้นตอนแรกนะครับอ่าการที่จะไปตกปลาได้ก็ต้องไป ซื้อ ขนมปังก่อนนะครับขนมปังก็จะอยู่ร้านพิซซ่าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย โอเคครับตอนนี้เราไปถึงร้านพิซซ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าร้านพิซซ่าก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เข้าไปเลยครับเข้าไปซื้อของ อ่าขนมปังนะครับนี่ตรงจุดแล้วก็กดเอ็นซื้ออ่าขนมปังเป็นอันแรกนะครับอันละสิบบาทเดี๋ยวจะซื้อไปสัก อ่าสองอันพอนะครับนี่ซื้อมาแล้วนะครับขั้นตอนที่เราจะขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เราก็ต้องมาแยกนะครับแยกชิ้นส่วนขนมปังนะครับนี่ก็จะได้ขนมปังแยกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปตกกันเลยนะครับอ่าถ้าจะตกปลา นะครับ ตกปลาตกที่ไหนก็ได้นะที่มันมีน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไป ตก จุดตกปลาที่ผมไปบ่อยที่สุดนะครับก็คือใกล้ๆตลาดเลยนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็ไปถึงที่ตกปลาประจำของผมแล้วนะครับนี่ใกล้ๆตลาดนะครับเนี่ยดูในแมปได้นะเนี่ยตลาดจะอยู่ประมาณนี้ ครับเนี่ยขี่ลงมานะครับ ปลาประจำโอ้โหมีคนด้วย มีคนได้นะครับ เดี๋ยวล็อกรถไว้ก่อนนะครับ เอ้เวลาจะตกปลานะครับ เราก็กดอ่า A L T นะครับ กดไปหนึ่งครั้งปั๊บ มันก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ เราก็กดไปตามเลยนะครับ กดไปตามมินิเกมเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะแบบคือตกที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำอะครับเออระบบขายไฟมากเลยนะครับ เราจะตกไปสักสองสามตัวแล้วลองไปขายดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสุ่มตัวให้เรานะครับปลาเนี่ย เวลาเราตกได้ก็บางทีอาจจะได้ทีละหนึ่งอาจจะได้สองอาจจะได้สามบางทีอาจจะได้กล่องอ่าพิซซ่ามาด้วยนะครับ เพื่อเอาไปคราฟพิซซ่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาสักตกสักสองรอบเดี๋ยวผมเอาไปขายให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงถ้าเรากดปิดมันก็จะเออยังไงอะไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกัน อ่าแล้วตกเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะพาไปขายเลยนะครับ คือที่ผมชอบมาจุดนี้คือมันใกล้ตลาดนะเวลาเอาไปขายมัน ได้แบบใกล้ๆนะครับ โอเคนะครับพาไปดูกันเลยว่าจะขายได้กี่บาทนะครับ คือแบบยังไงอะตกได้แค่นี้มันก็ราคาไม่ได้มากครับแค่มาตกให้ดูเฉยๆนะครับ งานต่างๆก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับ มีมะเขือเทศชาวนาแล้วก็กัญชากัญชาเป็นงานถูกกฎหมายนะครับ ประเทศนี้นะครับแต่ผม ผมไม่อยากเผยแพร่นะครับ คือมันสามารถดูดกัญชาได้ด้วยนะครับ ประเทศนี้ผมไม่อยากนะครับเดี๋ยวช่องบินนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาขายที่ตลาดนะครับตลาดนี่ครับจุดขายก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะขายปลาปลาที่เราได้มาเมื่อกี้นะยี่สิบสี่นะครับ ขายไปสามตัว นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วเจ็ดสิบสองบาทนั่นเองนะครับ ก็ปลาตัวนี้นะครับสามตัว ก็ได้สามสามสิบบาทครับตัวละสิบบาทโอเคนะเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พวกงานอื่นๆก็สามารถดูได้ที่แผนที่นะครับ คืออ่า craft item ผมไม่อาจจะไม่ได้ craft ให้ดูเพราะว่าของผมเยอะแล้วนั่นไงอย่างอันนี้ก็จะเป็นกล่องซ่อมนะ กล่องซ่อมมันมีครับนะครับประเทศนี้แล้วก็มีตู้เซฟเห็นไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาว่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปเจอกันคลิปหน้า
Brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.